บางครั้งสิ่งที่ดูไร้สาระอาจจะเป็นกุญแจที่พาเราไปสู่จุดที่คนอื่นไปไม่ถึง เรื่องราวของเด็กหนุ่มดวงซวยที่ย้ายมาอยู่ในเมืองใหม่แล้วก็ดันมาโดนรังแกทุกวี่ทุกวันทำให้เด็กหนุ่มคนนี้หมดความอดทนและตัดสินใจที่จะฝึกวิชาด้วยกระบวนท่าแปลกประหลาดพิสดารเพื่อจะเอาไว้ป้องกันตัวและจัดการในพวกอันธพาลที่มารังแกมันแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีตามรังควานยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรและเรื่องราวของเด็กหนุ่มดวงซวยกับการฝึกวิชาแปลกประหลาดพิสดารจะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ The Karate Kid ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่พ่อหนุ่มละอ่อนคนนี้เขามีชื่อว่าแดเนียลเรียกสั้นๆว่าบักเด้เขาเป็นวัยรุ่นจากนิวเจอร์ซีย์แต่ตอนนี้ก็ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเพราะเด็กแม่ได้งานใหม่ที่นี่กูย้ายตามแม่และพอมาถึงที่พักบักแด้ก็มาเจอกับวัยรุ่นคนหนึ่งที่เช่าห้องอยู่ที่นี่เหมือนกันไอ้นี่ที่อยากจะแสดงความเป็นมิตรก็เลยชวนบักแด้ไปเตะบอลที่ริมหาดเพราะเหล่าวัยรุ่นจะชอบไปมั่วสุมกันที่นั่นไปดีกูชอบมั่วสุมจากนั้นบักแด้ก็ช่วยเด็กแม่ขนของเข้ามาในห้องใหม่และก็มาเห็นว่ากองน้ำใช้การไม่ได้เด็กแม่ก็เลยสั่งให้บักเด้ไปตามช่างประจำห้องเช่ามาดูให้หน่อยเพราะยังไม่ทันได้เข้าอยู่ก๊อกก็พังไปแล้วหนึ่งอันบักแด้ก็เลยมาหาช่างประจำตึกและบอกว่าก๊อกน้ำที่ห้องพังไปซ่อมให้หน่อยดีตาแก่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจอย่างแรงเพราะบักแด้มันปากดีเกินไปตาแก่ก็เลยบอกว่ากูยังไม่มีอารมณ์ถ้าอยากจะซ่อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปซ่อมให้เองอารมณ์พี่ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะน้องนะอ้าวอะไรวะ เวลาต่อมาบักแด้ก็มาเตะบอลกับ my friend หน้าใหม่ที่มันก็เพิ่งจะเคยเจอแต่การมาเตะบอลในครั้งนี้ก็ทำให้มันมาเจอกับสาวน้อยหน้าตาสะสวยที่มีความน่ารักน่าชังเป็นอย่างมากน้องมีชื่อว่าอาลีมิวเรียกสั้นๆว่าน้องมิวน้องเป็นสาวฮอตประจำโรงเรียนที่เคยมีแฟนมาแล้วมากมายแต่ตอนนี้อยู่ในสถานะโสดเราอยากจะใช้ชีวิตแบบอิสระไม่ต้องมาตามง้อตามงอนหรือต้องมาทำตัวงองแงงใส่กันและทันทีที่น้องมิวหันมาเจอบักแด้ที่เป็นผู้ชายผอมเพรียวและมีความสูงยาวเข่าดีก็ทำให้น้องเปลี่ยนใจจากเมื่อกี้ที่อยากจะเป็นโสดเปลี่ยนมาเป็นอยากจะมีผัวขึ้นมาทันทีซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับบักเด้ที่ชอบน้องมิวตั้งแต่แรกเจอเหมือนกันทำให้สองตัวนี้ spark กันแบบที่ไม่ต้องคุยกันกระปิ๊งปังกันทันทีคนที่ใช่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้สเวกแก๊กเลยแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นการสเวกแก๊กเพราะจู่ๆแฟนเก่าของน้องมิวที่ชื่อว่าบักจอนนี่ก็มาเห็นว่าตอนนี้น้องมิวสุดที่ love กำลังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับหนุ่มคนใหม่ทำให้บักจอนนี่หงุดหงิดและรีบปรีเข้ามาหาเรื่องน้องมิวทันทีเขาเรียกว่าหมาห่วงก้างบักแด้ที่ทนเห็นน้องมิวโดนรังแกไม่ไหวก็พยายามจะเข้ามาช่วยเพื่อจะแสดงพลังกล้ามดักโชว์สาวแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะบักจอนนี่มันเป็นมวยและซัดบักแด้จนหงายท้องหงายไส้ต่อหน้าต่อตาผู้คนที่ไม่มีใครช่วยอะไรมันได้เลยช่วยไม่ได้นะมึงอยากจะแสดงพลังกล้ามดักเองน้องมิวที่เห็นแบบนั้นก็เลยเข้ามาถามบักแด้ว่าเป็นอะไรบอแต่บักแด้ก็บอกว่าบอกเป็นอย่างดอกน้องมิวก็เลยต้องจากไปและทิ้งบักแด้ไว้ตรงนี้คนเดียวมึงพูดเองนะ วันต่อมาบักแด้ก็มาโรงเรียนแบบที่มีรอยเขียวช้ำที่เบ้าตาเพราะโดนบักจอนนี่ซัดเมื่อคืนแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะในขณะที่บักแด้กำลังออกกำลังด้วยการเล่นฟุตบอลจู่ๆลูกสมุนกี้กี้ของบักจอนนี่ก็เข้ามาแกล้งมันอีกตามเคยทำให้บักแด้หงุดหงิดและลุกขึ้นมาซัดหน้าลูกสมุนกี้กี้ตัวนี้ทันทีไม่ไหวจะทนแต่ถึงบักแด้จะถูกหมายหัวจากบักจอนนี่และลูกสมุนกี้กี้มันก็ยังจะเข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องมิวโดยที่ไม่สนใจว่าบักจอนนี่แฟนเก่ามันจะรู้สึกยังไง เวลาต่อมาบักแด้ก็มาที่สำนักคาราเต้เพื่อจะฝึกวิชาและเอาไว้ป้องกันตัวจากบักจอนนี่และลูกสมุนกี้กี้แต่พอเข้ามาข้างในก็พบว่าบักจอนนี่กับลูกกระจอกเป็นลูกศิษย์ของสำนักนี้แถมบักจอนนี่ยังเป็นถึงระดับผู้นำในการฝึกวิชาคาราเต้อีกด้วยเลเวลมันต่างกันไอ้น้องและในเมื่อรู้แบบนั้นก็ทำให้บักแด้ถอดใจที่จะต่อสู้กับบักจอนนี่เพราะเลเวลมันต่างกันจริงๆจากนั้นบักแด้ก็ปั่นจักรยานกลับบ้านแต่ในขณะที่กำลังซอยยิกยิกแก๊งของบักจอนนี่กับลูกสมุนกี้กี้ก็โผล่มาอีกแล้วนั่นแหละครับบักแด้เป้าหมายหลักก็โดนไอ้พวกนี้ถีบจักรยานมันก็เลยกลิ้งกระลุกกระลุกลงเขาด้วยความสูงถึง1 กิโลเมตรทำให้บักแด้ต้องมึนหัวเพราะหมุนติ้วๆนานเกินไปไม่ตายก็บุญและ หลายชั่วโมงผ่านไปบักแด้ก็มาเจอกับหมาม้าที่เลิกงานมาพอดีทำให้หมาม้าตกใจกับสภาพที่ทุเรศทุรังของลูกชายแต่บักแด้ก็ไม่อยากจะเล่าความจริงให้แม่ฟังและโกหกว่าหนูปั่นจักรยานตกเขาเองแต่การพูดกันของสองแม่ลูกก็ทำให้ตาแก่ช่างซ่อมได้ยินทุกอย่างเพราะพูดกันโคตรจะดังแต่ถึงจะได้ยินทุกอย่างแต่แกก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องของกูเดี๋ยวเขาจะหาว่าเจือกแต่ถึงจะไม่อยากเจือกแต่แกก็ยังจะอุตส่าห์ใจดีซ่อมรถจักรยานที่เละตุ้มเป๊ะจากเหตุการณ์กลิ้งกระลุกกระลุกลงเขาให้กับบักแด้หน้าเมินมันก็เลยเข้ามา thank you ตาแก่ที่อุตส่าห์ยื่นมือเข้ามาเจือกอ้าวอะไรวะและหลังจากนั้นบักแด้ก็มามั่วสุมกับตาแก่ช่างซ่อมประจำหอพักเพราะคิดว่าตาแก่ไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนตาแก่ก็เลยถามบักแด้ว่าทำไมมึงไม่ไปร่วมงานวันฮาโลวีนของโรงเรียนบักแด้ก็บอกว่าไม่อยากไปเพราะไม่มีชุดแต่งตัวแต่ถ้าหากมีชุดล่องหนที่ไม่มีใครมองเห็นกูก็อาจจะไปก็ได้เดี๋ยวกูจัดให้นั่นแหละครับบักแด้ที่ไม่อยากจะให้ใครมองเห็นก็มาร่วมงานในชุดห้องอาบน้ำเคลื่อนที่ที่ไม่มีใครมองเห็นมันแต่กลับกลายเป็นว่าชุดประหลาดพิสดารแบบนี้ยิ่งทำให้มันกลายเป็นจุดสนใจมากกว่าเดิมแม่งโคตรโดดเด่นแถมบักแด้ก็ยังทำตัวหาเหาใส่หัวด้วยการเอาสายยางมาแหย่ในห้องส้วมที่บักจอนนี่กำลังนั่งทิ้งบอมจากนั้นมันก็เปิดน้ำใส่บักจอนนี่หัวโจกนั่นก็เพื่อเป็นการแก้แค้นที่ทำให้มันกลิ้งกระลุกกระลุกลงเขาเมื่อวานทำให้บักจอนนี่กับลูกสมุนกี้กี้งุนงิดและมาวิ่งไล่กระทืบบักแด้อีกแล้วถ้าโดนกระทืบตายเพราะสาเหตุนี้ก็ถือว่ามึงสมควรโดนแต่ในขณะที่บักแด้กำลังโดนรุมยำจู่ๆตาแก่ช่างซ่อมก็โผล่มาและใช้วิทยายุทธขั้นสูงจัดการกับบักจอนนี่และลูกสมุนกี้กี้ได้อย่างง่ายดายเพราะเลเวลของตาแก่มันสูงเกินไปเขาเรียกว่าเก่งแบบหลบใน และจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้บักแด้ต้องงงเพราะไม่คิดว่าตาแก่ช่างซ่อมจะมีวิทยายุทธที่แข็งแกร่งสักขนาดนี้มันก็เลยขอให้ตาแก่ช่วยสอนวิทยายุทธแบบนั้นให้หน่อยเพราะมันโคตรจะเท่สอนหนูหน่อยนะท่านอาจารย์แม่งทีแบบนี้ทำเป็นพูดเพราะแต่ก่อนที่จะสอนวิทยายุทธตาแก่ก็พาบักแด้มาที่สำนักคาราเต้ที่บักจอนนี่กับลูกสมุนกี้กี้ใช้เป็นที่ฝึกวิชารังแกบักเด้นั่นก็เพื่อจะมาบอกกับท่านอาจารย์ประจำสำนักว่าอย่าให้ลูกศิษย์ของเมืองมารุมรังแกบักแด้คนผอมแห้งเพราะการรุมมันทุเรศทุรังเกินไปรุมแบบนั้นเขาเรียกว่าหมาหมู่แต่บักอาจารย์คนนี้ก็ไม่สนและบอกว่ามันเป็นวิธีของลูกผู้ชายและมันก็เป็นเรื่องของเด็กๆมึงจะมาเจือกทำไมอ้าวกลายเป็นเจือกอีกแล้วแต่แกก็เลยบอกว่าที่อยากจะสู้กันจริงๆมึงควรจะให้เด็กของเมืองมาสู้กับบักแด้บนเวทีที่มีกฎกติกาสากลเพื่อให้รู้กันไปเลยว่าใครมันจะเก่งกว่ากันและก็นั่นแหละครับบักอาจารย์ก็บอกว่าโอเคและรับปากว่าอีก2 เดือนต่อจากนี้จะไม่มีใครแกล้งบักแด้จนกว่าจะถึงวันประลองทำให้บักแด้เป็นอิสระจากการโดนแกล้งแต่มันก็ไม่ค่อยจะโอเคเพราะถึงยังไงยังไงมันก็ต้องโดนแกล้งเหมือนเดิมก็แค่ยืดเวลาแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะตาแก่ก็พาบักแด้มาที่บ้านจริงๆของเขาทำให้บักแด้ต้องมึนต้องงงเพราะคิดว่าตาแก่เป็นคนจนและเป็นยาจกเหมือนกับมันเขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองจากนั้นตาแก่ก็สั่งให้บักแด้ขัดรถด้วยการลงแว็กและก็ขัดขัดถูถูแบบทำอยู่อย่างนั้นซ้ำๆจนมืดจนค่ำโดยที่ตาแก่ก็ไม่ได้สนใจและมานั่งหลับเฉยเลยนอนหลับมันธรรมดาไปนั่งหลับนี่แหละลำบากดีแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะพอถึงวันต่อมาตาแก่ก็สั่งให้บักแด้เอาแปรงมาขัดพื้นไม้ทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างละเอียดทำให้บักแด้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเพราะต้องขัดพื้นบ้านจนมืดจนค่ำอีกแล้วแม่งเอ้ยชีวิตและพอถึงวันต่อมาบักแด้ก็มาเห็นว่าตาแก่กำลังใช้ตะเกียบพยายามคีบแมลงวันที่บินไปบินมาเพื่อยั่วยวนตาแก่บักแด้ที่เห็นแบบนั้นก็เลยลองเอาตะเกียบมาลองคีบแมลงวันบ้างเผื่อว่าจะช่วยตาแก่ได้อีกแรงและก็เพียงเวลาไม่นานบักแด้ก็ฟลุกใช้ตะเกียบคีบแมลงวันปลอมที่ถูกมัดด้วยเส้นเอ็นทำให้ตาแก่เกิดอาการงอนเพราะพยายามคีบมาหลายปีก็ยังไม่เคยทำได้แต่บักแด้มาแค่แป๊บเดียวดันฟลุกคีบได้เฉยเลยแบบนี้จะไม่ให้งอนได้ไงมึงทำได้ยังไงวะจากนั้นตาแก่ก็สั่งให้บักแด้นักกำจัดแมลงวันมาทาสีรั้วบ้านและก็ทาสีบ้านใหม่ทั้งหลังด้วยการใช้แปรงทาขึ้นลงขึ้นลงเพื่อให้รั้วและบ้านหลังนี้มีสีที่ใหม่เอี่ยมอ่องทำให้บักแด้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยและก็ยังไม่ได้ฝึกวิชาวิทยายุทธเลยสักทีตอนแรกก็บอกว่าจะฝึกวิชาให้แต่ตอนนี้กลายมาเป็นคนใช้แรงงานไปซะแล้วและด้วยความเหน็ดเหนื่อยที่ไม่จบไม่สิ้นบักแด้ก็เลยไม่ทนและด่าตาแก่เป็นชุดเป็นชุดเพราะสิ่งที่ให้ทำแต่ละอย่างมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการต่อสู้เลยสักนิดกูนึกว่ามาเรียนวิชาใช้แรงงานตาแก่ที่โคตรจะชิวก็เลยให้บักแด้น้องเลิฟลองใช้ท่าขัดรถท่าขัดพื้นและก็ท่าทาสีในการต่อสู้และป้องกันที่มันทำซ้ำๆมาหลายวันและก็ได้ผลจริงๆนะครับเพราะท่าต่างๆมันคือการฝึกวิทยายุทธในแบบของตาแก่เอาแบบนี้ก่อสร้างแถวบ้านกูก็เป็นจอมยุทธกันหมดดีและหลังจากที่เรียนหลักสูตรใช้แรงงานเสร็จบักแด้ก็ต้องมาเรียนวิชาทรงตัวในทะเล และก็การทรงตัวด้วยขาเดียวบนท่อนไม้เพราะตาแก่เชื่อว่าพื้นฐานการทรงตัวที่ดีคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จแต่บักแด้น้องเลิฟก็ไม่ได้ฝึกวิชาแค่อย่างเดียวเพราะเวลาที่ว่างเว้นจากการฝึกมันก็จะมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องมิวสุดน่ารักอยู่เสมอก็คือจีบกันไปจีบกันมางอนกันไปงอนกันมาตามประสาของวัยรุ่นเห่อมอยที่อยากจะลิ้มอยากจะลองแต่ก็ยังไม่ได้สวัยแก้กันสักทีเพราะยังทำไม่เป็นทั้งคู่ฝึกแต่วิชาการต่อสู้แต่ไม่ได้ฝึกวิชาการสวัยแก๊กและในคืนนี้บักแด้ก็มาเห็นว่าตาแก่กำลังนั่งกงอยู่คนเดียวจนเมาเละเทะและพูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่มันก็ทำให้บักแด้รู้ว่าแท้จริงแล้วตาแก่เป็นทหารเก่าที่เคยรบมาแล้วหลายสมรภูมิแถมยังมีเรื่องดราม่าเพราะชีวิตหลังจากสงครามตาแก่ก็ต้องมาเสียลูกเสียเมียจากการที่เมียกับลูกมาตายตอนคลอดทำให้ตาแก่เสียอกเสียใจและต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาจนแก่จนเฒ่าเขาเรียกว่าโสดแบบจำเป็นซึ่งหลังจากนั้นบักแด้น้องรักของตาแก่ก็ตั้งใจฝึกวิชาตามที่ตาแก่สั่งสอนจนกลายมาเป็นจอมยุทธโดยที่มันก็ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้มันเก่งแค่ไหนยังไม่ได้ลองวิชาสักทีและพอฝึกจนจบหลักสูตรตาแก่ก็มอบของขวัญชิ้นโตให้กับบักแด้น้องเลิฟเพราะรู้สึกภูมิอกภูมิใจในตัวของน้องชายคนนี้สุดๆแต่ของขวัญที่ตาแก่มอบให้มันก็ไม่ธรรมดาเลยสักนิดเพราะมันคือรถ Ford Custom Deluxe Convertible ปี 1950 ที่โคตรจะเท่และคลาสสิกเป็นอย่างมากทำให้บักแด้น้องรักดีอกดีใจและรีบขับรถตะเวนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเพื่ออวดผู้อวดคนทันทีอยู่ดีๆก็ได้รถฟรี วันต่อมาบักแด้ก็มาที่งานประลองเพื่อจะมาต่อสู้ตามสัญญาที่ตาแก่ไปรับปากเอาไว้แต่ก็ยังไม่ทันได้สู้จู่ๆลูกกระจอกของบักจอนนี่ก็เข้ามาหาเรื่องบักแด้เพื่อยั่วยวนกวนประสาทเหมือนเดิมแต่ก็ได้แค่ยั่วเพราะเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาห้ามและบอกว่าเราจะไม่ทำอะไรมันจนกว่าจะประลองกันเสร็จรอให้จบก่อนเดี๋ยวค่อยจัดอ้าวก็นึกว่าประลองเสร็จแล้วจะรอด เวลาต่อมาก็ถึงเวลาของการประลองแต่บักแด้กับตาแก่ก็ยังไม่รู้เลยว่ากติกาการต่อสู้มันเป็นยังไงมีอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้ก็คือเอาแต่ฝึกวิชาแบบที่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างแต่ตาแก่ก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจกติกาเพียงแค่มึงไม่โดนกระทืบแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วอย่าโดนกระทืบก็พออ้าวอะไรวะนั่นแหละครับบักแด้ที่ไม่เคยใช้วิชาของตาแก่ในการต่อสู้กับใครมาก่อนก็สู้แบบเก้ๆกังๆและก็ถูกเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเอาแต่ถอยอย่างเดียวก็กูฝึกแต่การตั้งรับและด้วยการฝึกตั้งรับมากเกินไปก็ทำให้บักแด้เห็นช่องโหว่ในการบุกของคู่ต่อสู้ทำให้ไอ้นี่โดนสวนคืนด้วยการเตะเข้าท้องจนมันหมดสภาพและพ่ายแพ้ไปซะอย่างนั้นเขาเรียกว่าลูกเตะเคาน์เตอร์ซึ่งหลังจากนั้นบักแด้ก็ทำการต่อสู้กับนักสู้มากหน้าหลายตาและก็สามารถเอาชนะมาได้ทุกคนเพราะวิชาการใช้แรงงานของตาแก่มันมีประสิทธิภาพที่ดีจริงๆถ้าฝึกเสร็จแล้วต่อสู้ไม่เก่งก็สามารถเอาไปรับจ็อบสร้างอาชีพต่อได้ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับบักจอนนี่ที่สามารถชนะคู่ต่อสู้มันได้อย่างต่อเนื่องเพราะวิชาคาราเต้จากสำนักของมันก็ไม่เคยเป็นสองรองใครเหมือนกันใครก็ได้ละตอนนี้ หลายชั่วโมงต่อมาก็มาถึงรอบรองชนะเลิศระหว่างบักเด้กับลูกสมุนกี้กี้มือขวาของบักจอนนี่แต่ก็นั่นแหละบักอาจารย์หน้าเมือนที่กลัวว่าจะแพ้ก็สั่งให้ลูกกระจอกโจมตีไปที่ขาของบักเด้เพื่อให้มันได้รับบาดเจ็บจะไม่สามารถสู้ต่อได้ก็คือต้องเล่นนอกเกมเพื่อชัยชนะของบักจอนนี่นั่นแหละครับบักแด้ก็โดนกระโดดถีบใส่ขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกหามลงเวทีทันทีส่วนบักลูกกระจอกก็ถูกปรับแพ้เพราะตั้งใจทำฟาวจากนั้นหมอสนามก็ตรวจขาของบักแด้และลงความเห็นว่าบักแด้ไม่สามารถที่จะสู้ต่อได้เพราะบาดเจ็บหนักเกินไปแต่ตาแก่ก็ยังไม่ยอมและเอามือมาถูถูถูเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับมือและก็ร่ายคาถามหารันจวนเพื่อจะทำให้ขาของบักแด้หายเจ็บและก็จริงๆนะครับพลังการถูมือของตาแก่ก็ทำให้บักแด้ฮึกเหิมและก็กระดึบกระเดิบเหมือนกับคนพิการเพื่อจะกลับมาต่อสู้กับบักจอนนี่จอมแกล้งจะได้รู้กันไปเลยว่าวิชาจากสำนักคาราเต้กับวิชาของผู้ใช้แรงงานใครมันจะเจ๋งกว่ากันถึงจะสู้ไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าเป็นเรื่องใช้แรงงานพี่ก็ไม่เคยเป็นรองใครจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งมันก็ดูเดือดเฉือนกันไปเฉือนกันมาถึงแม้ว่าตอนนี้บักแด้จะเจ็บขาเจ็บแข้งอยู่ก็ตามบักอาจารย์หน้าเมือนที่กลัวว่าจะแพ้ก็เลยสั่งให้บักจอนนี่พยายามซ้ำเข้าไปที่ขาของบักแด้เพื่อให้มันกลายเป็นคนพิการและล้มเลิกการต่อสู้ไปซะแต่ถึงบักจอนนี่จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับแผนสกปรกโสโครกของอาจารย์มันก็ยังจะอุตส่าห์ทำตามคำสั่งทำให้บักแด้เจ็บขาหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาถอยบักแด้ก็เลยตัดสินใจใช้วิชาท่านกกระเรียนเหินห่าวด้วยการทรงตัวด้วยขาข้างเดียวเหมือนกับที่ฝึกบนท่อนไม้ตามที่ตาแก่สั่งให้ฝึกท่าแม่งโคตรเท่นั่นแหละครับพอบักจอนนี่บุกเข้ามาบักแด้ก็ดีดปลายตีนเข้าไปเต็มๆที่เบ้าหน้าของบักจอนนี่ทำให้บักจอนนี่ต้องหน้าขมำพื้นและพ่ายแพ้แบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นชนะด้วยวิชานกกระเรียนเหินห่าวและพอเหตุการณ์นี้ได้จบลงบักแด้ก็กลายเป็นแชมเปี้ยนส่วนสำนักของบักอาจารย์กับบักจอนนี่ศิษย์รักก็ต้องอับต้องอายไปทั้งสำนักเพราะอวดเก่งเกินซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีการสเวกแก๊กมีแต่ยั่วยวนกันไปมาแต่ถึงจะไม่มีการสเวกแก๊กก็พอจะให้อภัยได้เพราะน้องมิวโคตรจะแจ่มจบแล้วไปดีกว่าและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ